ต้มบักไข่สางัวครับพี่น้องเบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องเนาะครับสุผู้สุคนเนาะครับ ครับพี่น้องต้มบักไข่สางัวครับพี่น้อง เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือน่องวัวเนาะครับพี่น้องครับ บักไข่สาโอ้บักใหญ่เลยครับน่องวัวเนาะครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องกำลังเปื่อยเลยเนาะครับเบิดไฟหลายชุดแล้วเนาะครับ เบิดไฟสองชุดแล้วครับพี่น้อง ครับ ว่าสิเอาไปซอยเนาะครับสิอ่อมใส่ผักอีเลิศเนาะครับพี่น้อง ผักอีเลิศก็คือใบชะพลูนั่นล่ะครับ นี่ครับซื้อเขาเจ้ามาเนาะครับร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องเขาเจ้าเอามาขายเนาะครับ เหิงแล้วบ่ได้กินโดนแล้วเนาะครับพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านก็พอได้กินดู๋อยู่เนาะครับแต่ว่าอยู่ทางนี้บ่ค่อยได้กินเนาะครับพี่น้องเขาเจ้าเอามาขายให้ เลยซื้อเนาะครับ ว่าสิอ่อมใส่ผัก ใบชะพลูเนาะครับผักอีเลิศแซ่บแซ่บเนาะครับพี่น้อง ใส่พริกใส่ตะไคร้นำเนาะครับอันนี้ อันนี้ที่ต้มนี่ก็ใส่ตะไคร้นำเด้อนี่ครับพี่น้องครับใบตะไคร้ ใส่ใบตะไคร้ใส่ใบมะกรูดหอมเนาะครับ เปื่อยดีไปแล้วครับพี่น้องเบิ่งพู้นครับ อื้อ ตักด้วยมือหลุดออกจากกันเลยเนาะครับพี่น้องเปื่อย เปื่อยดีครับโอ้น้ำแห้งแล้วเดี๋ยว สิยกออกก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว ค่อยไปเบิ่งตอน อ่อมใส่ผักอีเลิศเนาะครับพี่น้อง ซอยๆแล้วก็สิอ่อมใส่ผักอีเลิศ ใบชะพลูนั่นล่ะครับพี่น้อง ครับพี่น้องอ่อมน่องวัวเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศครับนี่ครับผักผักอีเลิศใบชะพลูนี่ครับ ซอยแล้วแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ผักอีเลิศเนาะครับใบชาพูเนาะครับพี่น้อง ครับ ครัวอาจสิบ่เป็นตาเบิ่งจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเนาะครับ ครัวก็คือครัวแหล้วเนาะครับพี่น้อง มันก็มี รกๆจักหน่อยเนาะครับนี่ครับน่องวัวเนาะครับพี่น้องซอยแล้วเรียบร้อยเนาะครับมีบักไข่สามีหยังพร้อมเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง สิอ่อมใส่ผักอีเลิศเนาะ ผักอีเลิศก็คือใบชาพูนั่นแหละครับพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆเนาะครับพี่น้องครับ อันนี้อันนี้ผมต้มใส่ตะไคร้แล้วเด้อครับนี่ผมเลยบ่ต้องใส่ตะไคร้เลย พอน้ำเดือดแล้วผมก็สิเอาอันนี้ลงไปเลยเนาะครับพี่น้อง เทเทลงไปใส่หม้อเลยเนาะครับ อืม เพราะว่าต้มจนเปื่อยแล้วเนาะครับพี่น้องบ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้องใส่บ่ต้องอ่าต้มโดนเนาะครับบ่ต้องอ่อมโดน หม้อเดือดจักหน่อยเดี๋ยวเอาผักลง ให้น้ำบกจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ผักลงก็สิปรุงเนาะครับ ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆนี่ล่ะครับพี่น้องบ้านเฮาจ่อยอีสานก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนอ่อมสุกเลยครับ อืมหม้อป่นแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ก็ใส่ผักอีเลิศลงไปเลย ใส่ผักอีเลิศแล้วปิดไฟเลยเนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผักอีเลิศเปื่อยเนาะครับพี่น้อง ผักอีเลิศเปื่อยแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะครับ ใบชาพูเนาะครับ ใส่อ่อมน้องวัวมันก็คักปะทูแหล้ว ของแซ่บบ้านเราเนาะครับพี่น้อง อ่อมผักอีเลิศใส่น้องวัวนี่สุดยอดเลย เสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ปิดปิดไฟแล้วครับปิดไฟ
มีหนูใส่ใบแมงลักบ่ ผักอีตู่
ครับพี่น้องอ่อมน้องวัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศใส่ใบชะพูเนาะครับพี่น้องมาเด้อครับกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสาน มีแจ่วปลาร้าพร้อมเนาะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกระติบขาดคือเก่าครับพี่น้อง กระติบข้าวเหนียวต้องขาดแบบนี้เนาะครับพี่น้อง เป็นอิหยังบุ แต่ผมน้อยๆก็กระติบข้าวเหนียวก็สิขาดแบบนี้ล่ะ แปลกอยู่ผมก็งงอยู่ขาดปานใดก็ใส่แต่ว่าแซ่บครับข้าวเหนียว มามาครับพี่น้องแซ่บๆกับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะครับ เบิ่งกระติบข้าวบ้านเฮาจ่อยอีสานเลยครับพี่น้อง ขาดแต่ว่าใส่ข้าวเหนียวก็แซ่บคือเก่าครับ เป็นกำลังใจผมนำเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม